สวัสดีครับ วันนี้ใครใช้รถ Vios แล้วมีปัญหา central lock มีปัญหานะครับ ไม่สามารถล็อกประตูได้ในฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือประตูใดประตูหนึ่งนะครับ ก็จะมีปัญหาที่ตัวชุด central lock ของประตูนั้นนะ ก็จะเป็นชุดกล่องอย่างนี้ครับ หน้าตาประมาณนี้ เราต้องแกะออกมาจากแผงประตูให้ได้นะ มันจะยึดกับแผงประตูของผมจะมีปัญหาที่ประตูบานหลังขวานะ ก็ต้องถอดน็อตยึด 3 ตัวนี้นะ ที่ชุดกลอนประตูนะครับ ถอดออกมาให้ได้นะครับ ก็วิธีถอดก็ต้องถอดแผงข้างออกมาก่อน แกะพลาสติกออกมาแล้วก็ถอดสายสลิงตัวด้ามมือเปิดนะ แล้วก็ถอดออกมานะครับ แล้วก็ถอดน็อตยึดตรงนี้ 1 ตัว 2 ตัว ให้ตัวเหล็กสไลด์ตัวกระจกเนี่ย ตัวเลื่อนร่องกระจกเนี่ยขยับได้นะ เพื่อที่จะเอาชุดกลอนประตูนี้ออกมานะครับ แต่นี้มาดูจุดที่มีปัญหากันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ วิธีแกะก็คือจะแกะจะมีจุดยึดต่างๆนะ จะเป็นแง่งยึดอย่างนี้นะครับ หลายจุดเหมือนกันนะครับ รอบๆตัวมันนะ ก็ค่อยๆแกะออกมานะ เพราะว่าอาจจะกรอบได้กรอบแตกได้ง่ายนะครับ พอแกะออกมาแล้วฝาครอบก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเจอชุดกลไกนะ อันนี้เป็นชุดมอเตอร์นะครับ ที่มันดังแกะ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 คือจุดนี้เดี๋ยวเราดึงออกมานะฮะอันนี้เป็นเฟืองนะครับ เฟืองผมตรวจสอบแล้วคือปกติดีไม่แตกไม่อะไรนะ จะมีแต่จุดที่เป็นชุดกลไกแขนตัวนี้นะ ด้านใน เดี๋ยวลองแกะออกมานะครับ ชุดกลไกตัวนี้ก็ไม่แตกไม่อะไรนะ จุดที่แตกก็คือเนี่ยครับ จุดสีดำๆตัวนี้นะ ผมจะแกะออกมานะออกยากนิดนึงจะเป็นเดือยของชุดตัวพลาสติกตัวสีดำๆเนี้ยครับ เป็นเดือยเล็กๆ ตัวนี้มันหักนะครับ มันหักออกจากจุดตรงนี้หักออกมานะ ก็แล้วก็จะอันนี้เป็นตัวเบ้ารับนะ ตัวแขนตัวนี้ พอจุดรับของมันเนี่ยเคลื่อนตัวได้ มันก็ไม่สามารถทำการสั่งล็อกได้นะ ประตูก็ไม่สามารถล็อกได้นะครับ อันนี้เป็นชุดเฟืองล็อกประตูนะ เฟืองล็อกประตู มอเตอร์ล็อกประตู พอมันทำงานก็จะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างนี้นะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วทีนี้ตัวจุดยึดตรงนี้มันหักนะครับ จุดยึดตัวนี้มันหักก็ติดตั้ง หยอดกาวนะครับ หยอดกาวเข้าไปใหม่ ติดตั้งไปใหม่ให้มันแน่นหนาถาวรนะ จะได้ใช้ได้นานๆ แต่ถ้าเกิดว่าเอาสบายใจก็เปลี่ยนชุดก็ได้ครับ ของ Toyota ที่ดูๆกันนะ แพงเหมือนกันนะตัวชุดกล่องตัวนี้หลายพัน เกือบหมื่นเลยอะแพงมากนะครับ หามือสองเชียงกงก็ได้นะ ถ้าใครไม่สบายใจก็เปลี่ยนเอาของมือสองเชียงกงก็ได้ หรือถ้าใครเป็นสาย diy นะ ก็ลองดูนะครับ แกะออกมาให้ได้นะ แล้วก็ชุดพลาสติกตัวนี้แหละมันจะแตกนะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเพราะตัวนี้มันนานแล้วเนาะ แล้วก็ทำงานบ่อยเนาะ หลายปีแล้วมันก็คุ้มค่าของมันอะ รถมันหลายปีแล้ว แล้วก็ชุดตัวนี้มันเพิ่งแตก มันก็โอ้ใช้ได้นานนะ อะไหล่ของ ญี่ปุ่นนะ ของยี่ห้อ ไอซินนะ ไอซินนะครับ ใช้ได้นานนะ แต่นี้ใครชอบ DIY นะก็ลองดูนะครับ แล้วก็หยอดกาวตัวนี้เนาะให้มันแน่นหนา หรือว่าใครจะติดแบบไหนก็ได้ แล้วก็ทำให้มันเข้าที่จุดเดิมนะ แล้วก็ค่อยประกอบกับแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร วันนี้ก็มาฝากเรื่องราวไว้นะสำหรับใครที่ใช้รถ Vios อยู่ หรือจะเป็น Vios Gen อื่นก็ได้ อาจจะมีปัญหาคล้ายๆกันที่เป็นระบบ Central Lock ล็อกแล้วไม่ทำงานของผมเนี่ยเป็น Vios Gen 1 นะ แล้วก็ประตูหลังขวามีปัญหาดังแก๊ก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 นะ ตอนที่ รถสั่งล็อกแล้วประตูไม่ยอมล็อกนะ ประตูบานอื่นล็อกหมด ประตูบานหลังขวาไม่ล็อก นะ ยังเปิดได้ อาจจะเกิดอันตรายได้ถ้าเกิดเราไป จอดแล้วมีของมีค่าอยู่ในรถ นะครับ ประตูไม่ล็อก เสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ย ประตูเปิดได้ คนร้ายก็อาจจะมาขโมยของที่อยู่ข้างในได้นะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงเนาะถ้าสำหรับใครที่ชอบ DIY ก็ ลองแกะออกมาทำเองได้นะครับสำหรับ จุดนี้นะที่มันมีปัญหา จุดเดือยตรงนี้ครับ เดือยพลาสติกสีดำ นะครับ ก็ทำการ หยอดกาวใหม่ หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้มันแข็งแรงทนทานได้ใช้ได้นานๆนะครับ มันก็สมราคามันนะใช้มา นานมากตั้งแต่ Vios Gen 1 ปีของผมปี 05 จนถึงปัจจุบัน 2025 20 ปีนะ เพิ่งเป็นนะ ก็ใช้ได้นานมากๆนะครับ โอเค ใครชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้ เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมดูก็ คอยดูคอยติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ